ดูดู ถุงนินกลัวถุงซับไปนู่นแล้ว ถุงซับนี่นั่งจ้องอยู่นี่นู่นถุงนินไปนู่นละ
นางดำไม่ไม่ไม่ออกมาเลยเหรอนางดำ
ดำไม่ออกมาเที่ยวอ่ะดำ ดู ดูส้มดิโอ้โห ส้มหล่อนะ ดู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 ไปแกล้งเขาหรือเปล่านั่นน่ะ
มันเห็นตรงนี้ไม่ได้นะซับอ่ะ
หล่อหล่อ นี่หล่อนะครับเออหล่อนั่งลงเออหล่อนั่งลงหล่อนั่งลง นั่งลงครับ นี่ครับ อืมเอา ไม่ต้องแย่งกันนั่งลงครับเออหล่อครับ หล่อครับ
หล่อครับแม่ถุงนินหนีไปนอนใน หนีไปแล้ว เดี๋ยวจะโดนใช่ไหม กลัวลูกกัดนี่ไงลูกลูกหล่อๆเนี่ยไอ้หล่อไอ้หล่อ ไอ้หล่อ
หืมนุ่นคุณลุง
โอ้โห หล่อจังเลยดูส้มดิอือหือ อ่ะส้มหล่อเลยท่าเนี้ย ท่าเนี้ยส้มหล่อเลยเนี่ยเออ เออหล่อเลยส้ม หล่อเลยส้มเก็บมือด้วย
อืม เอา เอา หืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หล่อทำไมอะครับหืม หืม
ดูส้มที่หล่อจังเลย
หืม
หล่อมานอนข้างส้มเหรอ หล่อมานอนข้างส้มเหรอ
หืมไปจ้องหน้าเขาทำไมอะ หืม หล่อ หล่อ
รู้เหรอว่าตัวเองชื่อหล่อ
หืม หืม
โอ้โห
ร้องทำไมครับ อือหืออือหือ
โชว์ความหล่อเหรอ
หืม
ส้ม
ส้ม เอา อ้อนจังเงี้ย ฮะส้ม ส้มอ้อนจังเงี้ย ส้มมาอ้อนนะ หืม ส้มมาอ้อนให้เกาเกาเหรอเนี่ยลุงก็มาเนี่ยลุง นี่ซับ นี่หล่อ
เนี่ยครับหล่อมาก
เอา ดำไม่ออกมาหืมแล้วมันนอนอะไรตรงนี้ อืม โอ้โห โชว์ความหล่อกันใหญ่เลย โชว์ความหล่ออันอ๋อแม่ถุงนินแม่ถุงนินกินข้าว แม่ถุงนินหิวเหรอกินข้าวนั่นน่ะ อืม อ๋อ อืมส้ม ส้ม เป็นไงเราหืม เป็นไงครับหืม หืมมองอะไรมองอะไร มีอะไรน่าสนใจ ส้มมีอะไรน่าสนใจ ส้ม หืม อ่ามองแม่หน่อยเหรอแม่หน่อยเดินผ่านเหรอหืม หืม กระดิกหาง คิดถึงแม่หน่อยใช่ไหมส้มคิดถึงแม่หน่อยใช่ไหม จ้ำครับ จ้ำจ้ำครับ จ้ำจ้ำครับ จ้ำครับ โอ้โหเจ้าความหล่อ ทำไมหล่อมาทำไมอืหล่อจะเอาอะไรครับ อืหล่อจะเอาอะไรครับ <laughs> อะไม่เอาเหรอ หล่อบอกไม่เอา หล่อบอกไม่เอา ให้ตรงนินไปกินน้ำ อิ่มแล้วเหรอตรงนิน มาดูส้มที่ดูส้มนั่งจ้องแม่หน่อยที่เมื่อไหร่แม่หน่อยจะออกมาใช่ไหม อืม ส้ม ส้ม แม่เมื่อไหร่แม่หน่อยจะออกมามันจ้องแต่น้องหน่อยอ่ะ เออ จ้องแต่น้องหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวไม่หน่อยเสร็จก่อน
อ้อนเนาะ
จับได้ไม่หน่อยเสร็จก่อน
เออก็อ้อน